ครับก็ชมบรรยากาศเช้าๆครับ กำลังให้หัวอาหารนะครับ
ตัดเสร็จแล้วทางนี้
เออเออนี่ฮะ นี่ก็นี่ลุงครับลุงศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
มาทักทายลุงครับเช้าๆแวะมาเล่นกับแกนะครับ แกเหงาอยู่คนเดียว <laughs> นี่ครับ กำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้คลอดได้กี่วันแล้วลุง
ได้หกวันเจ็ดวันนี่แหละ
หก หกเจ็ดวันนะครับสองตัวแล้วมีตัวใหม่
ตัวนั้นออก ออกวันนี้
ออกเมื่อคืน ออกวันนี้ใช่ไหม
ลกยังไม่ตกเลย
เออลูกยังไม่ตกนะครับ นี่น่ารักเลยนะครับ
ตัวผู้หมดเลย
ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสามตัว <laughs> เฮ้
เราจะได้ตัวเมียก็ไม่ได้ จะได้ขยายพันธุ์
ลุงอยากได้ตัวเมียนะครับ แต่ไม่ได้ได้ตัวผู้ก็ดีแล้ว <laughs> นี่ครับน่ารักเลยมันมองกล้องเลยนะครับ
หาตัวนอน
<laughs> พันพันอะไรนะลุงเนี่ย
บามัน
บามันนะครับ
บามันอะไรนะ
ผมไม่ค่อยรู้จักพันธุ์เหมือนกันนะครับ
ไอ้ ที่เขาว่าแดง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 
นี่นะครับ ลุงก็จำไม่ได้นะครับเนี่ยสวยงามมากครับเนี่ย
ผสมเทียม
โอ้ยลุงสวยมากเลยนะเนี่ยตัวนี้ หลังน่ารักเลยนะครับ นี่ครับ
นอก
ลูกวัวครับสวนสักฟาร์มนะครับ
นอกหลัง
มาเที่ยวมาชมได้นะครับ
<laughs> ดูตัวนั้น
ที่อำเภอบัวเชษนะครับ
โลกยังไม่ตกเลยถ่ายดูที่ตัวบามันตัวนั้น
เออ <laughs> นะตอนนั้นก็กำลังคลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่คลอดเมื่อคืนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ <laughs> น่ารักมากเลยตัวนี้ฮะนี่แม่ครับกำลังคลอดนะเมื่อคืน นอน ตัวใหญ่มากครับ ตัวผู้เหมือนกันนะครับ ทักทายเพื่อนๆที่สวนสักฟาร์มนะครับ อำเภอบัวเชษครับจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับ นี่ครับ กำลังสวยเลยนะครับ สามตัว
ก็เป็นนี่แหละ
อืม นี่ครับ บรรยากาศข้างสวนก็จะมี หลายอย่างครับปลูกไว้ กล้วยนะครับ บรรยากาศข้างสวนเนี่ยรอบสวนเลย นะครับ นี่ก็หญ้าที่บดไว้นะครับ นี่ครับ
ยากมันกินไม่หมด
บดเองครับปลูกเองด้วยครับไม่ต้องซื้อ ครับ
กินไม่หมด
กินไม่หมดเลย
หญ้าเศษ
ตัดตัดไม่ทันเลย
เอาหัวอาหารโรยให้หน่อยให้มันกิน
<laughs> เออ ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างๆสวนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสวยงามลูกวัว กำลังออกมาเลยนี่ เดี๋ยวให้ดู ความงามครับ นี่ แม่มันห่วงเลยในตัวเนี้ยฮะ นี่ครับ ถ่าย จับให้ดีๆแม่มันไม่ให้ถ่ายนะครับ นู่นตัวนู้นก็ออกก่อนนะครับ นี่ออกเมื่อคืนนะครับเนี่ย สวยงาม นี่ นี่นะครับ นอนเฉยเลยยังไม่ลุกครับ นี่ครับ ก็จะเป็นฟางนะครับที่อัดมาไว้ ส่วนข้างๆก็มีหลายอย่างนะครับมีทั้งบ่อนะครับ นี่ฮะ บ่อสระแล้วก็มีการปลูกหญ้าเอาไว้ให้ วัวนะครับ ก็ตัดตัวนี้ไว้ให้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่สวนนะครับ นี่ครับก็จะมีหญ้า ตัดไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับ ลุงแกปลูกไว้ให้วัวนะครับเนี่ย เยอะแยะครับสวนก็ใหญ่นะครับ ผสมผสานกันนะครับมีทั้งหญ้าแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ ส่วนในบ่อก็มีปลาธรรมชาตินะครับไม่ได้เลี้ยง นี่นะครับ บรรยากาศเดินบริเวณสวนนะครับ ใหญ่นะครับ นี่ครับ สระ ฝั่งนี้ก็ตัดเกือบหมดแล้วนะครับก็กำลังขึ้นใหม่นะครับ สวนใหญ่มากครับเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆเดินชมสวนนะครับ ดูการปลูก นี่นะครับ ปลูกหญ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะครับเป็นสวนลุงเสมือนครับที่จะมีเหล็กสะพานนะครับที่ผมเคยลงไปแล้วครับเดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ดูอีกใหม่นะครับ หญ้ากำลังงามเลยนะครับ นี่ตอนนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับ เนี่ยบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของลุงเหมือนกันครับสีแดงนะครับ ข้างหน้าบ้านจะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านสะแลนะครับ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับว่าแดดส่องมากเลยนะครับเพื่อน นี่ก็เป็นบ่อใหญ่ครับ ผมมาหาปลาประจำนะครับลุงแกให้มาหาตลอดครับ นะครับ บรรยากาศที่สวนนะครับ ร่มรื่นนะครับ มีต้นกล้วยกับหญ้านะครับที่ลุงปลูกไว้ ก็จะมีในส่วนของตะไคร้นะครับข้างๆ ต้นตะไคร้นะครับ ผักสวนครัวนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากครับตอนนี้ ลมหนาวก็เข้ามา นี่ครับ นี่มะม่วงก็ออกดอกแล้ว นี่ก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ ลุงแกอยู่คนเดียวนะครับ แกอาศัยอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศ สวยงามมากครับ ก็จะเป็นบ้านลุงนะครับ เป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ ทรงเรือนไทยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับตัวนี้ซื้อมาประมาณสองแสนกว่าบาทนะครับ ลุงแกซื้อมาคร่าวๆนะครับสองแสนกว่าบาท ตรงนู้นก็จะที่เก็บฟางอีกที่หนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นครัวนะครับ แล้วลุงก็จะพักอยู่ตรงนี้นะครับ สวนใหญ่พื้นที่ใหญ่นะครับ หลายบ่อมากแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับลมหนาวก็มาครับดูนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับมีทั้งฝนแล้วก็ลมหนาวเข้ามาพร้อมกันนะครับ สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ